เอา
เอาคู่ละสองรางวัล
ยกต่อไปนี้เป็นยกที่ 3ครับ
ขอเชิญท่านกำนันครับมามอบ ของแก่ท่าน
ยกนี้จะปล่อยของแล้วครับ
ดูครับยก
ไม่ต้องรอแล้วไม่ต้องหมกเม็ดแล้วแล้วครับ
ชัย ซ้ายกับขวา
ครับก็ถือว่า
ที่ผ่านมาเป็นมวยขวากับขวามาถึงตรงนี้เป็นมวยซ้ายกับมวยขวาครับ
เกมมวยมาดูมวยไปด้วยกระติกน้ำร้อนไปด้วย
เปลี่ยนสลับจิ้มหมัดลำตัวพิทักษ์ชัย
ดูครับ
ในขณะที่กิตติศักดิ์คอยดักจังหวะด้วยแข้งขวาซ้าย
แต่ก็ยังติดตาม ซ้ายมา เริ่มออกรถออกชาติ จิ้มซ้ายทีนึง
ก็ไม่ให้จับทางถูกแล้วครับ โดดซ้ายทีขวาทีถีบขวาไว้เตะซ้าย
กับแดงนี่กำนันนนทวัฒน์
พิทักษ์ชัยก็โต้ด้วยขวา
เอาละครับ
ขวามาขวาคืน
การตีคล้ายๆกันด้วย
ยังเล่นอาวุธยาวๆกันอยู่นะครับ
แข้งซ้ายมาเรื่อย พิทักษ์ชัยถีบซ้ายสองที
เตะซ้ายถีบซ้ายของพิทักษ์ชัย
นี่รอจังหวะครับ นี่ครับซ้ายเจอซ้าย
เอาละครับ
โอ้ยซ้ายมาครับพิทักษ์ชัย
โอ้ย แต่ละแข้ง
แฟนได้ดูแดงอยู่ครับ
อาวุธที่ออกมา
คลาสสิกทั้งคู่ครับ
แน่นครับแน่น
ซ้าย
โอ้ยซ้ายเจอซ้ายครับ
ซ้ายมาซ้ายเกิน
เตะแม่ ช่องกับน้ำเงินนี่แหละครับกิตติศักดิ์
อยู่ที่ความละเอียดอ่อนครับ ว่าใครจะมีสมาธิสร้างสมาธิได้ดีกว่ากัน
เตะซ้าย
โอ้ยครับแข้งขวาไปทีครับ
ขวาคืนครับ
พิทักษ์ชัย
พิทักษ์ชัย
เอาละโอ้ยครับ
ซ้ายมาซ้ายก็คืน ขยับเข้าใกล้ๆนะครับ
ตรงนี้ยังไม่เห็นในนะกำนัน ยังไม่เห็นในนะเห็นแต่นอกอยู่เอาทีขวาไปทีนึง
ยังดูที่อาวุธยาวๆแล้วครับ
ขอบคุณเจ น้อยปากช่องเจอ้อยน้ำแข็งสูงเนินวันนี้มาทุกนัดเลยทีเดียวซ้ายคนละแข้ง
ซ้ายแลกซ้าย มีสลับมีสลับ
นี่ครับแข้งซ้ายครับพิทักษ์ชัย เจอแข้งซ้ายมาเอ้า
โอ้ยเม็ดนี้
โอ้โห
พิทักษ์สมเกียรติสับให้ชกยกที่4ครับ
จะมีในหรือเปล่าครับคอยติดตาม ออกแข้งขวามาพิทักษ์ชัยเจอซ้ายของกิติศักดิ์โอ้
พิทักษ์ชัยถีบเอา กิตติศักดิ์เล่นกระโดดแม่เกี่ยวร่างเสียจังหวะ
ครับ นี่ครับหนักๆครับเล่นหนักๆเลยแข้งซ้ายพิทักษ์ชัย
เอาละครับ ชิงไหวชิงพริบชิงจังหวะ
กิติศักดิ์ต้องเดิน
ชิงจังหวะแข้งแล้วครับ
โอ้ยครับตีมา
เด้งข่าวมา
จะตีมา
ในมาแล้วยกสี่เริ่มเห็นใน
นี่ครับจังหวะนี้ครับโอ้ย
มีเด้งมีกระทุ้งกระแทกตี หัวลอดออกนอกเชือกกรรมการ
ดูครับ
สมเกียรติดึงเข้ามา
เริ่มเห็นในแล้วกำลังเริ่มเห็นในแล้ว
จังหวะในเนี่ยว่าใครจะเดียวกันครับ
เตะ
โอ้ยครับ
แข้ง
ต่างคนต่างเดินแล้วมาแล้ว
เติมด้วยหมัด
แต่ละไฟมันเดือดทุกไฟเลย
พิทักษ์ชัยรวบใต้ปีกตี
ตี เสียบ
กิตติศักดิ์เดินแบบเชื่อมั่น
แค่ยกนี้
ชื่อว่าพละกำลังของตัวเองเหนือกว่า
โอ้ย
โอ้ ย
แดงนี่สดครับน้ำเงินนี่ประสบการณ์เยอะ
โกงโกงแล้วแทง
ตีราคาไว้ซ้ายคืน
พิทักษ์ชัยตีขันใน
ขวาไปศอกมา
แยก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 มาสู้กันกลางเวทีนี่
โอ้ยครับตีครับบินเลยครับตี
สลับแม่ ไม่สลับแล้วตีเขาที่บริเวณ
ตีเลยครับ ตีมาพิทักษ์ชัย
สีข้าง
กิติศักดิ์ตีมา
กิตติศักดิ์ตี
พิทักษ์ชัยตีตี
พิทักษ์ชัยอุ้มใต้ปีก
กิติศักดิ์ตีมา
โอ้โหครับดูครับ
โอ้ยบวกศอก
โอ้ย สอกบวกนะครับนี่
<laughs> โอ้โห
ผมว่าคู่นี้ถ้าใครฟังไม่ดีหมัด
ถ้าไม่มีแขนบังเนี่ย เตะแล้วดึงขากลับเร็วแล้วครับ
ดูครับ ขวาไปกิติศักดิ์
โอ้ยนี่ครับจังหวะนี้
เวฟเทแกเท
แต่จังหวะสุดท้ายนี่
ทีเดียว แต่ลูกนี้
โอ้เสียเชิงลูกผู้ชายนะครับ
มันไม่เจ็บนะกำนันลูกนี้
มาเริ่มใหม่
แทงโอ้ยครับ
อดิศรตี สิทธิ์ช่างเปาตีกำนันนนทวัฒน์ตี เชิญกิติศักดิ์สิทธิ์ช่างเปาเชิญกำนันครับ
เกมบีบให้ต้องเดินแล้วพิทักษ์ชัย
ก็ถือว่าแพ้ด้วยกันมาแล้ว 3 ครั้งนี้แล้ว นี่ครับกิติศักดิ์ดูเก๋าครับพิทักษ์ไอ้นี่หนุ่มกว่า
ดูซิว่าแผนนี้ จะ เอาแผนนี้มาสู้แบบไหนนะครับ
กิติศักดิ์นี่เก่ง แต่ไม่แน่ครับ เตะกันกันนี่เจอมาก็เยอะตีมา เอานี่ครับ
โอ้ ยโดนหมัดเข้าไปอีก
แทงไปเจอหมัด นี่ครับกิติศักดิ์นี่ ลูกศอกก็ครับ
หลากหลายนะครับกิติศักดิ์
กิติศักดิ์รักกันจริงวันที่19เจอกันอำเภอคง นะครับ
คอยบล็อกคอยหมุนเอาไว้
วางขวาไปพิทักษ์ชัยกำนันนนทวัฒน์
ขอบคุณช่างถนอมนะครับ
พิทักษ์ชัยก็ ชกไปตามเกมแล้วครับ
รายการไว้ แล้วก็ ฝากค่าน้ำค่าท่าให้กับผู้บรรยายขอบพระคุณ
กัดฟันสู้ ด้วยหน้าที่ของ
เร่งกองรัว ท้ายยก5แม่กี่ไฟกี่ไฟก็น่ารักทั้งคู่ครับ
อาวุธที่พิทักษ์ชัยออกมานี่ดูแล้ว กิตติศักดิ์พอรับไหวครับ
โอ้ยครับแข้งซ้ายนี่เน้นๆกันไปเลยครับ
หมด
หมดยกหมดยกหมดยก
ยกสุดท้าย รอผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการครับ การแข่งขันชูมือไปทางด้านนักมวยมุมน้ำเงินครับกิตติศักดิ์ศิษย์ช่างเปา